เมื่อผมนั่งท้ายกระบะ
นั่งท้ายกระบะ
เออ
เออ พยายามไม่พยายาม
ไอ้บอส
เฮียอะไรเนี่ย
โอ้โหเลือดกูลดเลยเหลือ60ยิ่งคนเยอะๆนะโหกูต้องไปเปิดภาพให้แม่งโหลดไวอ่ะอันนี้กูปรับโหลดมาเหลือนิดเดียว
อ๋อ อ๋อ
ไอ้บอส
เดี๋ยวเออตายเท่าไหร่เนี่ย
เอ้ย เลือดกูเหลือ34แล้วเพื่อน โหคนเหมืองโคตรเยอะเลยเมเตปะ
มีปะจำหน้าจำหน้าไม่ได้เฮ้ยเท
ไอ้บอส
เทเท
สั่นปืนกระแทกหน้าตาย
เฮ้ยใครอ่ะแล้วใครอ่ะ
อย่าพาความเลยสัส
เอ้าไม่ทำอะไรเลยแต่นั่งหลังเลยพานแล้วใครยิงยางทิ้งไหมยิงยางเขาเล่นไหม
อย่า